สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้า เริ่มสายๆแล้วครับ มาดักหนูไว้เมื่อวานครับ เดินดูหาหมายตั้งแต่บ่าย 3กว่าจะได้ดัก6 โมงครับ ดักได้ 4-5 หลังเองครับ หมายหนูหายากครับ ไม่ได้มาดูไว้ก่อนปกติก่อนดักหนูผมต้องมาดูหมายไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้มาไม่ไหวครับโอ้โหแดดร้อนครับเลย ทำธุระอยู่ที่บ้านครับ ครับหมายเป็นร่องน้ำครับร่องน้ำส่งเข้านาเคยมาดูไว้รอบนึงแล้วครับคราวนี้มัน เขาตัดอ้อยตัดอะไรหมดแล้วครับเหลือหน่อยเดียวคราวนี้มาดูว่าหนูมันรวมแล้วครับยังพอมีรอยกัดรอยขี้อยู่ครับ เลยดักไว้ 5-6 หลังครับ ไม่รู้จะหมานหรือเปล่าครับตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยนะครับ นี่ครับยาว ยาวไปนู่นเลยครับ แต่ดักไว้ได้แค่ 5-6 หลังครับมันรกเป็นบางจุดๆครับเราก็เลือกดักเอาครับ ครับตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยนะครับ ไปกันเลย Let's go ครับหมายเป็นหมายรกๆครับ เนี่ยครับมันรกเป็นจุดๆครับ ติดถนนติดห้วยครับ รอยหญ้าลาบๆครับอันนี้มันมีรอยเอาปูมากินครับนี่ เห็นไหมครับปลายไม้เนี่ยเอาปูมากินครับหญ้าลาบๆแต่ไม่เห็นรูนะครับ ผมเลยดักไว้นี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ผมก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นหนูอะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่านะ อย่างนี้เป็นยังไง อะชึบ อันนี้เป็นขี้จ้ายนิ่มครับผมกะว่าเป็นหนูใหญ่ผมเลยใส่ขี้จ้ายไว้ ไม่เอาครับ เยี่ยมช่องเลย <laughs> เนี่ยเห็นยาลาบๆไม่รู้ทางหนูหรือทางงูนะ <laughs> ยาวไปนู่นครับ ครับไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้ลุ้นครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูรอยมันเอาปูมากินครับ ผมว่าน่าจะเป็นหนูนะ เนี่ยครับ รอยเอาปูมากินเมื่อวานมดยังขึ้นอยู่เลยเพิ่งกินใหม่ๆเลย นี่ครับรอยคุยนี่ โอ้นี่ครับ รอยคุย คุยหาปูหาอะไร หนูน้อยนะมั้งอันนี้ ไม่เป็นไรครับไปดูหลังต่อไปครับตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกัน ยาวๆไปนู่นเลยครับ นี่ครับจุดนี้เป็นหญ้าแพรกครับเนี่ยรอยมันเดินเป็นร่องมาเลยครับ ไม่รู้น่าจะเป็นทางหนูครับมันไม่มีรอยกัดนะเป็นหญ้ายุบๆครับเป็นลาบๆมา เนี่ยนะเป็นแนวมาเลยนู่นไปเรื่อยครับ ผมก็ว่าน่าจะหนูนะผมเลยลองดักไว้ครับ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า อันนี้เป็นเหยื่อรองเท้าฟองน้ำนะครับ ไม่เอาครับ ไม่ใช่หนูหรือยังไง นี่ครับเนี่ยเป็นร่องมาเลยเป็นหญ้ารอยหญ้ายุบเป็นร่องเลยครับ นี่ครับเป็นทางมาเลยเนี่ย รอยมันเดินไหมครับ หรืองู <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม้หายากมันจะมืดแล้วด้วยโอ้โหกว่าจะหาไม้ไม่เจอครับ6 โมงกว่าแล้วผมเลยลงไว้ 4-5 หลัง อันนี้ไม่โดนครับ จะหมาหรือเปล่าไม่รู้ครับถือว่าถ้าไม่หมานก็ถือว่าเป็นการทดลองไหมครับ ถือเป็นการสะสมประสบการณ์ดูหมายไปครับ ไปครับตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกัน หวังว่าจะโดนนะครับวันนี้ <laughs> หลังจากเมื่อวานเฮลครับ ไปครับ ครับอย่างนี้จุดแรกเป็นร่องน้ำไปเลยครับโอ้ย ชันนะครับเนี่ยอึ๊บ นี่ครับร่องรอย กัดหน่อยๆต้องมีตัวหรือเปล่าครับ นี่ครับ กัดหญ้าเป็นกองแล้วครับนี่ เมื่อวานมีแต่อันเก่าๆอันนี้ใหม่แล้วเนี่ยเมื่อคืนกัดเมื่อคืนนะอันใหญ่เนี่ยเมื่อวานไม่มีครับ มีตัวนะครับแต่ไม่รู้หนูอะไร ลองดักไว้ครับ เผื่อจะ พอได้คั่วครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน นี่ครับรอยมันคุยหา ปูหาอะไรกินครับนี่นี่ครับ ผมว่าน่าจะหนูแหละแต่ไม่รู้โดนหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่โดนครับ กินยากแท้ ฟ้าครับวันนี้ เราไม่ดีอีกแล้วสิกินเริ่มมาแล้วครับ สงสัยจะได้กินเจซะบ้างวันนี้ นี่แห้วนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับถือว่าสะสมประสบการณ์ไป <laughs> นี่ครับจุดนี้นี่ผมมั่นใจเลยเห็นขี้ชัดเลยครับ ขี้เล็กขี้ใหม่ๆเลยครับ แต่ไม่รู้จะกินหรือเปล่านะ <laughs> หมายสวยตลอด นี่ครับมันอยู่ในนี้ ชึบ อ้าวเรียบร้อยครับโอ้โห ว่าแล้วมันต้องมีตัว อย่างน้อยก็ได้ตัวแล้วครับมาแล้วไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้วครับวันนี้ ยัดไว้หน้ารูเลยครับเอาฟางปกไว้ครับ ตัวสวยครับโอ้ยมดแดงไฟ เอาแล้วครับตัวสวย 4-5 ขีดตรงนี้ครับตัวนี้ มดแดงไฟครับ เนี่ยมันมาอยู่โพรงอะไรไม่รู้อ่ะขี้เต็มเลยครับตรงเนี้ย มันโล่งๆครับเนี่ยรอยมันกัดเดินลงมาข้างล่างนี่ ตอนแรกมันเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับกัดลงมาข้างล่าง เนี่ยครับรอยมันกัดคุย กระจุยกระจายเลยครับผมก็เลยดักแย่ไปแล้วก็ เอาหญ้าที่มันคุยนั่นแหละครับปิดไว้ สำเร็จครับอย่างน้อยวันนี้ก็ไม่แห้วแล้วครับ แต่มดแดงไฟเต็มเลยครับ มันเป็นดินแห้งแล้วครับมดแดงไฟชอบขึ้น ตัวสวยครับ ถือว่าโอเคเลยตัวขนาดนี้ โอ้เป็นตัวผู้เลยครับหนูโทนนะมั้ง เอาแล้วเอาแล้ว หนึ่งแต้มมาครับ แก้วครับ ลองสุดท้ายครับเดี๋ยวไปติดตามอีกหลังนึงหลังสุดท้ายไม่รู้ จะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่าครับแต่อย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วครับวันนี้ มันครับ ตัวสวยครับ ครับมาถึงหลังสุดท้ายแล้วสุดท้ายและท้ายสุดครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมที่เคยดูคลิปเก่าๆผมยังจำได้ไหม <laughs> ร่องนี้แหละครับจุดนี้เลยที่ผมมาดักด้วงหนึ่งหลังครับแล้วมันหายอ่ะ <laughs> ไม่รู้ จะได้ทุนคืนหรือเปล่าครับ <laughs> ดักไว้ตอนแรกหญ้ายังไม่รกขนาดนี้ครับรอยหนูมาคุยใหม่ครับ ดักไว้ด้วงอันเดียวเลยโดดๆเลยมั่นใจหายเฉย ครับคราวนี้ดักเป็นกับเหล็กครับ ถ้าได้ก็ถือว่าคุ้มครับ หลังสุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้ครับ จะได้ไม่ได้จะโดนไม่โดน ไม่ได้ครับ ตัวไม่อยู่หรือไงครับ ผมเอาไปแล้วมั้ง เนี่ยครับแต่มันลอยคุยไม่คุยรูเดิมนะครับนี่รูใหญ่ๆผมก็ว่าหนูแผงแหละผมก็เลยเอาขี้ใต้ลงครับ น่ารู้เลยผมอะสรุปไม่โดนนะครับ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยวันนี้ก็ไม่แห้วแล้วครับ ครับผลงานวันนี้ครับ ดักไม่เยอะครับ <laughs> ดักได้อยู่5หลังครับ ได้1ตัวครับถือว่าโอเคนะสำหรับผมพอได้อยู่ได้กินครับไซส์ใหญ่ๆเลยครับนี่หางขนาดนิ้วชี้นะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ5ขีดครับ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนครับยุคนี้หายากครับ ดักเยอะไม่ได้ครับผมเต็มที่ก็10กว่าหลัง หมายมันน้อยครับคนก็หาเยอะไปแล้วคนจากต่างถิ่นมั่งอะไรมั่งครับมาดัก หมายเรือน้อยครับ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้ทำนาปังครับ มีก็เพิ่งเริ่มทำข้าวเพิ่งเริ่มเขียวครับหนูก็ มันยังไม่ค่อยออกครับอยู่ตามร่องตามอะไรหมดรกครับหาหมายยาก ครับอย่างน้อยวันนี้ไม่แห้วแล้วครับหลังจากเมื่อวานแห้ว <laughs> วันนี้5หลังได้1ตัวครับถือว่าไซส์สวยๆเลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ด้วยครับ อยู่ด้วยกันไปยาวๆเลยครับ ถือว่าโอเคครับวันนี้ได้ข้าวกับข้าวแล้วครับเมียไม่ด่าแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ